เอาล่ะสวัสดีครับ ดูเหมือนจะอยู่ในเกม Five Nights Five Nights ตอนนี้ก็คนเล่นเยอะมากเลย น่าเป็น
Wow.
map ใหม่หรือเปล่า แต่คนเล่นเยอะมากเลยประมาณ50,000ตอนที่ผมอัดอยู่นะตอนนี้ ก่อนหน้านี้ผมได้เข้ามาเล่นประมาณ1 map ถ้วนแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่ summon มี Secret ปะ โอ้โหมีหลายระดับเลยนะ มี 0.01 ด้วย โอ้โห Epic Legend ตอนนี้มีของให้รับเยอะแยะมากมายเลย มีตรงนี้ด้วย
Yes!
Login 15 วันวันหนึ่ง มีให้รับตรงนี้ด้วย ผมเห็นแวบๆเมื่อกี้ นี่ถ้าเราคลิกไป ไม่ใช่ ผมรู้สึกว่าผมดูของเพื่อนได้นะ ว่าเพื่อนมีตัวไหนบ้างเราเห็นเลยอะ่ะ โห แบบนี้เขาทำออกมาน่ากลัวนะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงฮาโลวีนแล้วด้วย นี่ห้อง FK ครับ เหมือนจะเป็นลิฟต์มารับ เอ๊ะ ตรงนี้ก็คือ โหมดเหรอ เหมือนเป็นทางลับเอ๊ะ อ๋อโอเค เพ ตรงนี้เป็นโหมดยาก อุ้ย เขาออกแบบตัวละครมาเพี้ยวนะ น่ากลัวเลยทีเดียว เอาจริงๆผมไม่เคยดูเรื่องนี้จริงๆนะ แต่เคยเห็นผ่านๆอยู่ เคยเห็นแบบรู้สึกมันเป็นเกมปะ ออกมาเป็นเกมด้วยใช่ปะ แต่ไม่เคยเล่นนะ เอาเป็นว่าผมมาลองเล่นในแบบนี้ก่อนแล้วกัน เหมือนตอนเข้ามามันจะให้เลือกด่านด้วย นี่ผมผ่านด่านแรกมาแล้ว ผมกดด่าน2ดีกว่า มีโหมดให้เลือกด้วย easy normal โหมด hard มีครบ โหมด โอ้โห ตอนนี้เราได้จะเล่นได้แค่โหมด easy ไปก่อน ผมเข้ามาในแมปแล้ว นี่แมป2ก็ มี2ทางเลยนะ รู้สึกว่าแมปแรกมันจะมีทางเดียวแต่ทางมันสั้นมากอะ วางก่อนเลยกัน เอาดีเป็นแบบแนว Tower Defense เหรอ เน้นวางตัวเยอะครับ เน้นมามูเนี่ยผมลืมบอกว่าก่อนหน้านี้ผมเข้าไปสุ่มเลยนะ ก็ได้มาเป็นตัวนี้ นี่เป็นตุ๊กตาเป็ดใช่ปะ น่าจะเป็ดแหละ น่าจะดูไม่ผิด ฮึบนั่นแหละครับ ผมไม่ไหว ฮึบ โอ้โห เกือบตาย นี่ขนาดด่าน2นะ ผมเกือบตาย แล้วดูมันเดินออกมาดิ เน้นวางเยอะก่อนดีกว่า วางตัวไปเยอะๆก่อนดีกว่า ทำไมวางได้เยอะ มันไม่มีขีดจำกัดหรอ อ๋อ นี่ไง ฟินิชแล้ว นี่ผมก็สุ่มใต้ตู้มาด้วย อ๋อตู้ฟาร์มเหรียญใช่ป่ะใช่ผมเดาตู้ฟาร์มเหรียญ เออใช่ ตอนนี้ตัวมันออกมาเยอะมากผมต้องอัพตัวแล้วทุกคน ผมต้องอัพหมีแล้ว อัพหมีให้ max ก่อน ไม่งั้นไม่ไหว นี่แค่ด่านสองนะ เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยใจเย็นเพิ่งไปใจเย็น เอ้าผมขายทำไมเนี่ย ลกลกลก นี่เอาไปเต็มเลย อยู่2,000แล้ว เอาละผมอัพตัวปิดไอ้ตันด้วยดีกว่า เดี๋ยวผมต้องอัพหมีก่อน หมียิงแรงอยู่นะ30อะ ไปชาร์จไวด้วย บอสด่านสองเป็นบอสเค้กเลือด3,000เลยเมื่อกี้ประมาณ3,000เฮ้ยได้อยู่ว่ะ เอาดี damage เนี่ยไม่ได้แย่นะ30ยิงมันยิงน้อยนะแต่ตัวมันเยอะ โอเค อันนี้ผมผ่านด่านหนึ่งมาแล้ว โอ้โห ได้ของเอาไปทำอะไรบ้างเนี่ย แปลกตาดังนั้น เอาล่ะเหมือนตอนที่ผมไปสุ่มมาเมื่อกี้จะได้ตัวใหม่มาด้วย เป็นตัวนี้ระดับ นี่เลย mythic ละ ระดับได้ระดับ mythic มา damage ค่อนข้างสูงเลยนะ70 ถึง 100แต่ก็แพงเช่นกันเดี๋ยว1,500แต่ไม่เป็นไรผมมีตัวฟาร์มอยู่ เอาล่ะโอ้โหกว้างกว่าเดิมเยอะเลย มีอันนี้ทางออกอันนี้ทางเข้าโอเค ผมจะวาง น้องหมีผมไว้ตรงนี้แล้วกัน ดักไว้สองทางโอเค ดักไว้สองทางแล้ว แล้วผมจะมาฟาร์มเงินกัน นี่ ฟาร์มเงินกัน ผมขอยืนเล่นตู้เกมแป๊บหนึ่งนะทุกคนมันจะรุดแล้ว กรรมการแล้วตัวแล้ว เฮ้ยอย่านะ อย่านะเดี๋ยวผมขอแก้มือใหม่อีกรอบหนึ่ง ผมขอแก้มือใหม่อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ผมพลาดเอง เอาล่ะผมต้องมาแก้มือใหม่แล้วเมื่อกี้ผมเผลอไปแป๊บหนึ่ง เผลอไปนิดนึงเองอ่ะ นี่ผมวางตัวนี้แล้วก็ ผมขอวางตัวนี้สักตัวอะไรเงี้ย นี่ประมาณนี้ก็น่าจะกันได้ป่ะ ตัวผมวางเพิ่มดีกว่า ไม่มั่นใจยิงหลุดละ ไม่เป็นไรปล่อยไป ผมจะวางอาเขตตรงนี้ ถ้าผมวางโอ้โห ดูตัวมาดิ นี่โคตรน่ากลัวดูดิจะเขียนบอกด้วยว่าเราสามารถตั้งตัวละครนี้ได้กี่ตัววางหมดเลยแล้วกันเฮ้ย สเกลพลังก็ไม่ได้แตกต่าง ว่าแตกต่างวะ ลองอัพตัวนี้ให้เต็มดีกว่า ก็แตกต่างกันเยอะปะ รู้สึกแตกต่างกันที่ damage ประมาณ70ก็ใช้ได้นะแต่ค่ามันแพงอะ เอาทีครับตัวนี้ให้เต็มก่อนก็ได้นะ แต่ตอนนี้ wave 15แล้ว เนี่ยบอส ตอนนี้บอสเดินออกมาเลยครับเป็นหมี ไม่มีชุดนะ มีแต่โครงกระดูกเรียบร้อยครับสบาย เฮ้ยพอได้ mythic มันก็สบายขึ้นนะ แล้วก็ยิ่งเล่นไปเรื่อยๆก็ได้ของเพิ่มโอเค เอาล่ะตอนที่ผมเล่นเหมือนผมจะได้ของไปด้วยแต่ผมไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรอ่ะ มันน่าจะเอาไว้ อัปเกรดตัวละครปะ อันนี้ทำอะไรได้ มันอัพมาได้ไงอ่ะบวก 25% คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเมื่อกี้คือผมกดตรงเนี้ย แล้วก็มาอัพ คืออะไรอ่ะ ทำอะไรได้วะ นี่ แบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมลองใหม่ ลองใหม่ดู ปึ๊บ อ้าวไม่ได้คืออะไรวะ อ๋อมันไม่ได้ซื้อมันขาย ตรงนี้ก็คือขาย โอ้โหใครไหวกันซื้อเลยนะ100,000ผมว่าระดับประเทศดีนะ ราคาค่อนข้างดีเลย สำหรับใครที่สุ่มไม่ได้อะไรเงี้ย นี่ถ้าสมมติผมอยากซื้อตัวนี้ ปึ้ง ผมก็ได้ปะ โอเคได้มาเพิ่มหนึ่งตัวเผื่อใครคิดถึงด่านแรกผมก็กลับมาด่านแรกแหละ เอ๊ะ damage มันเพิ่มขึ้นมา 1.13 อ๋อหรือว่าไอ้ลูกแก้วเมื่อกี้มันคือ buff วะ นี่ถ้าผมเจอไอ้ตัวนี้ยืนอยู่หน้าบ้านนี่ผมกรี๊ดแตกนะ โอเคบอสกำลังจะออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ บอสด่านแรกโคตรน่ากลัว กระต่ายสองหัว โคตรน่ากลัว เลือด2,000แป๊บเดียวก็จบแล้ว ดีใกล้จบแล้ว โอเคง่ายๆเลยเดี๋ยวผมลองซูมหน่อยแล้วกัน นิดๆหน่อยๆตอนนี้มีตังค์อยู่ประมาณ700โอเคสุ่มโลแรกบุ๊บ โอเค โอ้โหอยากได้สีแดงอ่ะขอสีแดงได้ปะ
No.
ปึ๊บ ต่อไป โอ้โหเฟรดดี้โอเคตัวเค้กนี่ต่อไปโอ้โหเค้กต่อ ต่อไป โอ้โหเจ็บเจ็บจี๊ด เฟรดดี้โอ้โห ระดับ ขอตัวนี้ก็ได้สีม่วงอ่ะ epic อ่ะ มาตัวสุดท้ายละ 1 2 3ปุ๊บ เฟรดดี้ ไม่เห็นเวลาเกิดขึ้นเลย โอ้นี่อัพแล้ว เป็นระดับนี่เลย ปั๊บ ทำไมปั๊บเหมือนกันวะ มันไม่ได้สุ่มหรอมัน รู้สึกใช้มันก็จะบวก damage ไป 25% เฮ้ยอีโวตัวละคร เอ็ด โอ้ใช่อ๋ออันที่สุ่ม buff ป่ะ buff damage มีที่สุ่ม buff ด้วย buff damage buff speed โอ้มี buff เยอะเลย 0.1 ลองเองนึง กินนึงโอ้โหได้ speed โอเค ตรงนี้อ่ะตรงนี้เป็นที่อีโวตัวละคร นี่ ตัวเฟรดดี้ก็จะใช้ของแค่นี้น้อยมาก โอเคกดไปเลย อุ้ยภาพเท่ขึ้นนะ เดี๋ยวผมลองสุ่มภาพให้เฟรดดี้ดู นี่ damage ไม่เอา ต่อไป ระยะไม่เอา ต่อไป speed ขออีกนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บ speed speed หนึ่ง speed หนึ่ง ระยะไม่เอา ระยะ3โอเค ผมว่าผมพอที่ได้เย็ด เฮ้ย ผมพอที่ระยะ3แล้วกัน เพิ่งเข้ามาเล่นไม่ค่อยมีที่สุ่มเท่าไหร่ แต่ที่สุ่มมันก็ได้เรื่อยๆนะ โอเค ถือว่าที่สุ่มหาง่ายอยู่ โอเคก็ประมาณนี้ครับ มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย ดีนะ โอเคดีแล้วก็นี่คืออะไรวะ ฮาโลวีน อุ้ย เหมือนตัวเกมจะมีให้เล่นฮาโลวีนตอนนี้ด้วยครับ มีให้เติม มีให้แลกเต็มหมดเลย เอาเป็นว่า เฮ้ย มี summon ด้วย
Wow.
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ summon เฉพาะโทเค็นฮาโลวีน โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อย่าลืมมาเล่นฮาโลวีนกันนะ